ค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินข้าวนำแม่ค่ะ มื้อนี้แม่มีเมนูซุปดอกแคนานะคะ นี่ค่ะ บ่แม่นดอกแคแบบนี้นะคะ อันนี้คือดอกแคบ้านเฮานะคะ ดอกแคนามันสิเป็นแบบดอกอ่ายาวแน่นะคะ มันจะมีเกสรอยู่กลางๆแล้วก็เป็นเหมือนบานนะคะ คงจะรู้จักกันอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ ส่วนดอกแคป่าก็คล้ายๆกันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าดอกน้อยลงนะคะ ดอกแคดอกแคนาเฮาสิใหญ่กว่าเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ซุปได้คือกันเด้อค่ะแซ่บคือกันค่ะ โอเคค่ะ มาค่ะ มากินนำแม่เด้อแซ่บๆส่วนผัก แม่ก็มีอ่านี่ค่ะหน่อไม้ค่ะ ยังบ่ทันได้หมดนะคะเนาะ มีบักเขือเอ่อของแม่เองนะคะบักเขือเปราะเนี่ยค่ะบักเขือพลอยเฮาเนี่ยแล้วก็สิมีบักเขือคือน้อยลวก แล้วก็สิมีดอกแคบ้านเฮานี่ล่ะค่ะแล้วก็ยอดมันนะคะ ลวก แล้วก็สิมีใบใบขิงค่ะ แม่มักหลายไปเก็บมา สงสัยกินดูหลายย้านตายหนีจากอยู่จ้ะเก็บอันใดตายอันนั้นได้แม่ <laughs> ปลูกสะระแหน่ข้าวก้อนนี่สองกระถางบักงามนะคะตั้งแต่สองสามปีที่แล้วนะคะ เก็บกินหลายค่ะเฮ็ดเฮ็ดแต่ขนมจีนดูหลายตายแอดแสดค่ะเอามาปลูกอยู่ไหนก็บ่ยั่งค่ะ แต่ว่าเอาเอาลองมาเหน็บเบิ่งอยู่หั่นน่ะบ่บ่บ่กล้าเด็ดแต่ว่าเด็ดมาแล้วค่ะสองยอดมาใส่ลาบเนาะค่ะก็ก็เลยบ่กล้าอีกแล้วค่ะ คือเดี๋ยวใส่ฝุ่นก่อนเด้อค่ะเนาะเพราะว่าแม่ซื้อมาแล้วยังบ่ทันได้ใส่ค่ะมื้อนี้ล่ะค่ะที่ได้เฮ็ดเวียกเนาะค่ะเนาะมาค่ะมากินนำกันค่ะแซ่บๆอืมอืมอืมมันสิออกขมอำลำหน่อยนึงเจ้าค่ะขมหน่อยนึงมันขมแห้งแล้วค่ะแค่ป่นใส่ปลาทูจ้ะมันเป็นป่นเนาะค่ะเนาะซุปใส่ปลาทูมาเด้อจ้าแซ่บอีกแล้วจ้ามือแม่ มีดบาดจ้ะบาดบักม่วงสอยมือพร้อมข้าวก็ใหญ่เหมือนเดิมนะคะข้าวเย็นข้าวเราซื้อมัน มันบ่คือเราเฮ็ดเอาอยู่นาเนาะค่ะเนาะข้าวนาเรานี่โอ๊ยมันนึ่งแซ่บเด้อค่ะนึ่งนึ่งนึ่งเหนียวนึ่งแซ่บอืมก็บ่รู้ว่าข้าวมันเป็นจั่งใดค่ะคันนึ่งไปสองคาบแหน่นี่ก็สิโผ่จั่งซี้แหมจ้าหรือว่าเป็นนำหวดบ่นึ่งบ่ อืม แซ่บไปจ้ะแต่ว่าเขาบ่เป็นใจดอกจ้ะ อืม อดกินเอา อืมข้าวกับเขือผมเขือแม่เลย อืมอย่างนี้เสียงกรอบปะค่ะ เสียงมันกรอบ แบบอืม หวาน กินเรียนได้เลยแล้วกัน หวาน ทำยังไงเหรอจ๊ะ อืม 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 ถ้ามีก็แซ่บได้เลยจ้ะ ถ้ากินมาแต่น้อยแล้ว อืม แซ่บคักแซ่บว่า แต่ว่าเขาบ่ผ่านได้จะเผาเขานี่ อืมให้ก็เสียดายมาลูกนี่ไหม ถ้าเราสิเอาให้แต่ปลาแต่เป็ดหลายก็ เสียดายไหมจ้ะ อืม ดอกแคแม่ก็หวาน มึงดูจ้ะ หน่อไม้ก็แซ่บลูกชายเอามาฝาก แม่ส้ม สี่หาหน่อพุ่นละจ้ะ ต้มไว้ค่ะใส่ตู้เย็นไว้ถ้ากิน ต้มเบิดหน่อจั่งซี้เลยเด้อจ้ะ มันจั่งแซ่บ บ่ต้องปอกเปียกออก ปอกเปียกออกมันบ่หอมจ้ะต้มเบิดเลยต้มเบิดสองมื้อสองคืนเลยก็ว่าไปโลด ขมขม แต่อันนี้มันบ่ค่อยขมปานใดจ้ะ แม่ต้มแค่ใส่น้ำเที่ยเดียวเลยจ้ะบกก็คือสุกเลย ขาวเลย แซ่บเลยล่ะจ้ะ อือ เขาบ่เป็นใจ จะเพิ่มว่ากันเด้อจ้ะไปว่าโอ๊ยยายนี่ กินข้าวให้เบิ่งยามใดมีแต่จ่มว่าข้าวใหญ่ข้าวใหญ่เจ้าคือบ่เปลี่ยนแหน่เพิ่นสิว่าเนาะจ้ะเนาะ <laughs> อย่าเพิ่มว่านะคะ ตอนแรกแม่ปั้นเบิ่งมันก็ปั้นได้อยู่จ้ะ ตอน เราสายออกมาจากหวดแหมจ้ะ พอมันมาเย็นแล้ว เป็นอีหลอบเก่าจ้ะอืม เหี่ย แม่บ่อยากถิ้มเนาะจ้ะเนาะมันแพง อันใดพอกินได้ก็กินไปน่ะจ้ะ อืม แซ่บจนยอมกินเด้อจ้ะนี่เด้อ อาจสิได้กินตอนแลงอีกก็ได้เด้อจ้ะนี่ กินบ่หมดดอกจ้ะ ยอมเอา มันจั่งบ่ได้เฮ็ดอีกจ้า กินผู้เดียว บ่เป็นหยังดอก อืมแซ่บ แซ่บอีหลีจ้ะ มึงดู โอ๊ย มันติดมือแม่แหม เนี่ย ติดมือแม่แรง ดู ปั้น เนี่ย อีกลูกหนึ่งเนาะ เจ็บอยู่เด้จ้ะปาดเขาเลิกอยู่ มื้อเช้า อืม ซูนก็เจ็บอยู่ เฮ็ดหยังบ่ถนัดแล้ว ปาดบ่ได้ตั้งใจเนาะจ้ะเนาะ ตั้งใจก็คงขาดเลยอะจ้ะ <laughs> อืม แซ่บคัก ผัก ผักแคแม่ แซ่บแฮง อืม โอเค นี่ค่ะ แม่มีแนวมาโชว์ เบิ่งเด้อค่ะว่าเป็นหยังนี่ นี่ค่ะ บักเขียบแม่ บักน้อยหน่าแม่นะคะ ลูกสุดท้ายค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ความใหญ่อลังการของมันเห็นบ่ค่ะแม่ ไปเบิ่งเมื่อวานนี่อ๋อ มันสิหล่นลง เดี๋ยวมันสิมีไอ้พวกหนอนพวกหยังไปเจาะ คือจั่งลูกที่สองนะคะได้กินครึ่งเดียวนะคะ ลูกที่สองนั่น ได้กินนิดเดียวเองนะคะ เพราะว่ามันมีอั่น อิหยังล่ะ แม่ก็บ่กล้ากินเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเอาเม็ดมันไว้ถ้าเฮ็ดพันธุ์เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอันเนี้ย แม่ก็ฟ้าวดึงออกมาเลยละจ้านี่ นี่ค่ะ ย้านมันบ่ได้กินอีกเอามาล้างแล้วนะ ใส่ตู้เย็นไว้เย็นฉ่ำเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่จะมาปอกให้เบิ่งนะคะ โอเคบ่ ลูกใหญ่บ่ค่ะ บักเขียบแม่นะคะ สมบูรณ์อีหลีนะคะ บักเขียบหนังนะคะ นี่ ใหญ่ก็ตอนที่แม่ซื้อมาจากเขาเลยนะคะเนี่ย นี่ต้นลูกมัน ต้นแม่มันนี่ดีแม่ปลูกไว้ข้างหน้าบ้านก็คือ เอ่อ เสียไปตัดถิ่มนะคะ เพราะมันใหญ่เกินนะคะ มันกินได้ลูกมันก็ใหญ่แล้วก็กินบ่ไหวอะค่ะนะทางหน้าบ้านเบียก็เลยตัดแม่เลย <laughs> โอ้ยขอโทษจ้ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ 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 นี่นะคะ เห็นบ่ค่ะ ว้าวบ่ค่ะบ่ว้าวว้าวว้าวบ่ค่ะ แม่จะลองเบิ่งนะคะ อืม โอ้ โพดโพบักโม่บักแตงเนาะค่ะเนาะเบิ่งดู สำหน่วยบักโม่เลยนะคะนี่เบิ่งดูเบิ่งดู อ่า อืม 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 ค่ะ แซ่บคักนะคะ อืมแซ่บอีหลีหลอ อืมแซ่บบ่อยู่เลยจ้ะหวานแซ่บจ้ะ อืม อืม มันกินแทนข้าวได้พุ่นเดะเนี่ย อืม <coughs> แต่ว่ามันมีน้อยเนาะค่ะเนาะบ่ได้ปันผู้ใดเดะจ้ะ บักเขียบขี้ถี่เนาะ <coughs> ก็สิได้กินอีกอยู่จ้ะแต่ว่าได้กินอีกลูกหนึ่งจ้ะแต่ว่าบ่งามปานนี้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าสิได้กินอยู่ เออ ส่วนเม็ดมันแม่สิเอาเป็นพันธุ์นะคะเอาไว้ถ้าเป็นพันธุ์ เมื่อศึกษา อื้อฮือ แซ่บคักครับ โอ๊ยมันหวานแบบ มันหวานแล้วก็มีกลิ่นแบบ มันธรรมชาติน่ะค่ะมันบอกบ่ถูกนะคะมันจะ หอมหวานแบบ อา อืม เบิดค่ะ แม่สิ เอาในมันไปตากแดดนะคะ ผึ่งแดดไว้ เอาไว้ถ้าเป็นพันธุ์อีกต่อไปเนาะค่ะเนาะมือก็กินกินบักเขียบก็เลอะเทอะเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ แม่ก็ขอฝากคือเก่าล่ะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้แม่นำเด้อจ้าเด้อ ค่ะเป็นกำลังใจให้แม่แน่ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามและเข้ามาชมค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ